อ่ะ ส่วนในเรื่องราศีกุมเป็นไง
อ่า
ราศีกุมเนี่ยพระราไอไอดาวเรืองเกิดพระราหูอยู่ตรงนี้ เวลาพระราหูอยู่ตรงนี้คุณเห็นไหม ไปอยู่ในไปไปอยู่พระพระราหูอยู่ตรงนี้อยู่ในภพมรณะกับตัวเองเนี่ย มันเลยทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นไง ไม่ค่อยมีกำลังเท่าไหร่นะ
อืม
ไม่ค่อยมีกำลังนะ
ฮะ
ตัวเองไม่ค่อยมีกำลังเท่าไหร่นักหรอกเพราะไปอยู่ในเรือนเรือนอะไรเรือนศัตรูด้วย นะก็มีคนคอยคอยกันแน่กันแหนคอยอิจฉาคอยอะไรต่างๆตัวนี้ไปอยู่ในเรือนศัตรูนะภพมรณะไม่มีกำลัง
อืม ครับ
จนกว่าวันที่เท่าไหร่ยี่สิบหกไปแล้วเนี่ยตัวเองมาอยู่ตรงนี้มาเล็งเรือนเกิดเนี่ย
อ่า
เวลามาเล็งเรือนเกิดทำให้เจ้าตาเนี่ยมีพลังขึ้นอะไรขึ้นนะทำให้เจ้าตาเนี่ย
อืม
ไอเวลามาเล็งก็หมายถึงว่าจัดจัดระเบียบอะไรสักอย่างของตัวเอง
ครับ
แล้วก็ ไอ้นั่นคือข้อดีข้อเสียนี่ต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับทิฏฐิ การทิฏฐิ นะครับแล้วก็ ชีวิตเนี่ยไม่ค่อยคิดอะไรมาก เวลาจะทำแล้วก็ไม่ไม่ไม่คิดอะไรทำไปเลยคิดได้ทำเดี๋ยวนั้นเลย
อืม อืม
ทำทำทรงเดชอ่ะ
อ้าว
อ้าวเพราะนั้นนี่ก็ไม่คิดมากไง อ่า
อืม
แล้วอยู่ตรงนี้จะทำให้เจ้าตาเนี่ยเป็นคนใจกว้างด้วยอะไรด้วยนะครับอันนี้ ถ้าผิดก็ผิดไปเลยเสียก็เสียไปเลยไม่คิดมากนี่อย่างนี้
อืม อ้าว
นี่คือข้อข้อข้อที่ควรระวังนะครับเหมือนกับราศีกุมนะ
ฮะ งั้นก็ต้องรัดกุมนิดหนึ่ง
รักกุม
รอบคอบ
แต่อยู่ตรงนี้ดีกว่าตรงนี้
โอ้
ต้องรอบคอบอย่างที่บอกถูกต้องต้องรอบคอบนะฮะอันนี้
ครับครับ
อยู่ตรงนี้ดีกว่าตรงนี้
อืม
เนี่ยเพราะตรงนี้เรือนศัตรูแล้วพบมรณะด้วย
ครับ
คอยมีคนคอยอิจฉาโดนทิ่มแทง โดนกล่าวหาโดนตำหนิ ก็เนี่ยผมไปเอามวยมาชกกับพี่โยที่ช่องสามที่ผ่านไปเนี่ยเขาจะมาว่าผมเลยเนี่ย เนี่ยเสียเงินเสียทองไปแล้วไม่ได้ประโยชน์เลยเลยนะนี่นะ นี่เห็นไหมโดนกันนักกันแหน่เห็นไหมทำความดีเห็นไหมเนี่ย
อืม
ทีนี้มาเรื่องอะไรเรื่องเกี่ยวกับการเงิน นะคนเกิดลัคนาราศีกุมเนี่ยการเงินเนี่ย
อ่า
การเงินอยู่ตรงนี้เป็นเกษตรมั่นคงเข้มแข็ง เจ้าชะตาเนี่ยก่อนวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนเนี่ยต้องได้เงินมาก้อนหนึ่งแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ นี่
ราศีกุมนะฮะ
ราศีกุม
ลัคนาราศีกุมครับ
ต้องได้เงิน
อ่า
ก่อนที่จะ ก่อนถึงวันที่เท่าไหร่ยี่สิบพฤศจิกายน
อืม
นี่ เพราะอะไรเพราะว่าเพราะว่าไปไปไปอยู่ตรงนี้ เป็น ภพลาภะในเรือนการเงิน นะ แต่ทีนี้ถ้าจะได้เงินเนี่ยมันมีอะไรมันมีอังคารอยู่ ได้เงินมาจากการงานการงานเดินถอยหลังไหมดาวการงานตัวนี้เดินถอยหลัง
ถอยหลัง ฮะ
เอาออกพี่โยวันที่วันที่สิบสี่ออก
พอสิบสี่ปุ๊บไม่พักละ
เอาแล้วทีนี้การงานเดินแบบ อันนี้คล่องเลยนะ
อืม
ดาวการงานจะคล่อง
ฮะ
เพราะฉะนั้นเจ้าตาเนี่ยมีเวลาทั้งหมดกี่วัน สิบสี่ถึงวันที่ยี่สิบ
สิบสี่ อ่า เจ็ดวัน
ใช้เวลาห้าวันหกวันเจ็ดวัน
ห้าวัน เจ็ดวัน
ฉะนั้นเจ้าตามีเวลาแค่แค่อาทิตย์เดียว
อืม
ที่จะได้เงิน
อืม
นะครับแต่ว่าถ้าเกิดดวงดีๆคนไปทำงานใหญ่ๆเนี่ยก็ได้เงินคุ้มไหม
ครับ
ได้เงินคุ้มได้ภายในอาทิตย์เดียวเนี่ยได้เงินก้อนใหญ่นะครับอันนี้
อืม เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติมีการเจรจาทำสัญญาอะไรต่างๆให้อยู่ในเจ็ดวันนี้
เจ็ดวันนี้ที่จะได้เงินได้ทองอะไรได้
อ่า ครับ
นะครับดาวอังคารดาวการงานมาอยู่ตรงนี้ก็ยังดาวการงานก็ยังมีอะไรอยู่ยังไม่แข็งไม่แข็งแรง
อืม
แต่ที่สิบสี่แล้วจะเริ่มแข็งแรงขึ้นอะไรขึ้นนะฮะอันนี้อ่ะ แล้วก็ถ้าหลังจากวันที่ยี่สิบ ยี่สิบพฤศจิกาไปแล้วดาวการเงินยกเข้านี่
อืม
เป็นไงเงินที่จะได้ต้องเป็นเงินพิเศษเงินลับๆเรื่องเงินที่อะไรเงินที่ต้องฉกฉวยเอาปล้นเอาถึงจะได้นี่เห็นไหม
อืม
พันยี่สิบไปแล้วเนี่ย ดาวการเงินนี่ไม่ดีแล้ว เพราะฉะนั้นต้องต้องตุนไว้แล้วต้องมีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับการเงินแล้วอะไรแล้ว
อ่า อืม
นะครับอันนี้ แล้วก็ นะครับไอการงานนี่ไปอยู่ในเขตสมโน ท้อแท้เบื่อหน่ายในเรื่องเกี่ยวกับการงานทำทำไปงั้นแหละ
อืม
เบื่อเรื่องงาน ไม่ค่อย work
สังกตายไป
สังกสังกตายสังกเต นะครับ <laughs> นะ แต่ก่อนวันที่สิบสี่เนี่ยก็จะได้รับการร่วมมือบ้างอะไรบ้างแต่หลังจากสิบสี่ สิบหกไปแล้วนี่ก็ไม่ได้แล้วการร่วมมือแล้วต้องทำด้วยตัวเองแล้ว
โอ้ โอ้ ครับ
นี่ต้องต้องเหน็ดเหนื่อยด้วยตัวเองนะครับเรื่องเกี่ยวกับการงานคู่เป็นไง
อืม อ่าเป็นไงฮะ
ดาวคู่ครองเนี่ยดาวอาทิตย์อยู่ตรงนี้ เนี่ย เป็นช่วงที่คู่ที่ต่ำที่สุด
อ่า โอ้
วันโดยเฉพาะวันที่สิบหกตุลาไอ้วันที่สิบหกพฤศจิกาไอ้
พฤศจิกาครับ
ที่หกพฤศจิกาเนี่ยมันมีการดับอยู่ตรงนี้
อืม
เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาเนี่ย จะต้องดับเรื่องคู่วันที่สิบหก
โอ้
นี่
อ่า
ต้องดับเรื่องคู่นะ
ฮะ
เวลาไอ้วันไอ้ไอ้ไอ้วันเวลาที่เวลาแปดโมงเช้าไปแล้วนี่ก็จะยกเข้าที่คู่ให้ลาภ คู่ให้เรื่องการงาน
อืม อืม ครับ
นะ เนี่ย นะเรื่องเรื่องคู่เนี่ยเป็นไงเรื่องเกี่ยวกับการงานเนี่ยคู่เรื่องเกี่ยวกับการงานดีอะไรดีนะครับอันนี้เรื่องเกี่ยวกับการงานเนี่ย ให้คุณนะครับในเรื่องเกี่ยวกับคู่แต่วันที่ระวังวันเดียววันที่สิบหก
สิบหก
ครับอันนี้เรื่องเกี่ยวกับคู่ตัวนี้
ก็ถอยถอยห่างๆไว้หน่อย
อ่า อ่าให้ห่างให้หน่อย
อ่า ครับ
อ่า